สวัสดีครับนานานักตกปลา วันนี้วันอาทิตย์ ที่สามสิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยสิบสี่ไม่รู้จะไปไหนก็วันว่างๆครับเดี๋ยวตกปลากับพี่กับน้องแถวบ้าน หมายบึงนายพลนะครับซอยสุขใจยี่สิบแปดเหมือนเดิม เช้าเช้าบรรยากาศดีมากวันนี้เหมือนฝุ่นจะน้อยลงนะครับฝุ่นฝุ่นจะหายไป แต่อยู่ๆอากาศก็เย็นลงมาไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่าเมื่อวานก็เอากันไปเยอะหลายตัวอยู่เดี๋ยวเราติดตามกัน ชมบรรยากาศรอบๆก่อนเนี่ย ไหนพี่อ้วนโชว์ปลาเมื่อวานหน่อยดิ เมื่อวานตอนเย็นมากี่โมงคุณน่ะ มาตอนบ่ายเนี่ยครับ ตีเบ็ดได้ประมาณแป๊บหนึ่งครับได้ปลานิลมาห้าหกตัวแล้วก็ตะเพียน เมื่อคืนนอนอย่างเดียวครับเมาหลับ นี่สมาชิกใหม่เรานะครับเนี่ย เดี๋ยวเราจะพาไป ไอ้กระพ้อยนะครับยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนี่เราติดตามเลยนี่ตัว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 หมาเลยเนี่ยลูกศิษย์ตะหนึ่ง โอ้โหนี่คันเบ็ดหรืออะไรวะเนี่ย นี่คันเบ็ดเฮงพบพบมาคนเดียวเลยเนี่ยเบ็ดหมดเนี่ยนะ
มาประมูล
ตายแล้ว
ขาย ขายมาประมูลขาย
เดี๋ยวรอติดตามผลงานกัน นักกีฬาเพียบเนี่ยตั้งแต่กลางบ่อไปยันท้ายบ่อเลยเพื่อนเพื่อน ตอนนี้บรรยากาศดีนะเหมือนฝุ่นจะน้อยๆยังไงไม่รู้ฝุ่นเริ่มจะดี นู่นเจ้าของบ่อลงตะข่ายอยู่นู่นเห็นป่ะ นู่นน่ะกลางน้ำน่ะ นะพายเรือลงตะข่ายอยู่นะเจ้าของบ่อ นะ มื้อเช้ามื้อเช้าเนี่ย ปลานิลเผาเกลือ นี่เป็นไงเป็นไงปลาเผาเกลือ เก็บให้โล่งๆ ไหนดูดิปลาอะไรไหม ปลาตะเพียนเอ้ยไอคนนี้ปลานิลไม่เอาเอาแต่ปลาตะเพียน
ปลานิลไซส์สองโล แล้วไปเลยเล่นเลยเอ้าป้ายหายไปไหนวะตอนเมื่อวานอ๋อ เรียนเปิดแล้ว
แข่งข้างเปล่า
ไปเปิดแล้วไง ตรงร้านร้านเปิดร้านปล่อย
เอามันเปลี่ยนเวลาแล้วว่าอ้วนของใหญ่กินกลางวันเหรอวะ
ตัวมันมากินกลางวันไหมอ่ะ
เอาเอา
ตีไม่กินกลางคืน
มาแล้วมาแล้วมาอีกแล้ว ใหญ่หน่อย
เพียนนะ สองคันติดเลยอ่ะ
ท่านไหนครับ
อันแรกปลาขึ้น
เนี่ยปลาอยู่หน้านี้
ไอ้เหี้ยทำลาวที่กูก็ทำลำบาก ไม่ตัง ตักหน่อย
เดี๋ยวจะอิบก่อนครับแป๊บนึงผมปลดไป
อันนี้โยนไปเลยอันนี้โยนไปเลยจะเพียนช่างมันเถอะ
ใส่แนวตักอยู่ใส่ครับ
นี่ไง เนี่ย
ยกเดี๋ยวของมันหลุด
ก็พ่อบอกว่าตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เออแม่ง
เขาก็รับอยู่นี่เนาะ
กูก็ตีอยู่แม่ง
หายตัวแล้วครับมาอีกตัวหนึ่ง จะเที่ยงอยู่แล้ว
เฮ้ยจะเที่ยงได้มาสองตัว
โอ้หลุดว่ะ
เอาไปแล้ว
เข้าตรงนั้นนะปึ๊บเลยโดนเอ็นเลย
คือน้ำยังไงวะ
ไม่ขึ้นน้ำมันก็ต้องเทียนเลย เปลี่ยนเอละเปลี่ยนเอละ
เปลี่ยนก็เอ้ยเดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นกลางกลางวันตัวใหญ่อยู่นะ
ใช่
กลางคืนไม่แดด
มาเรื่อย
มาเรื่อยๆเหมือนรถขายโอ่ง
ๆตกปลานินตะเพียนตึกแดก
จมมือลอย
ปลานินปลานิน เอ้ยอย่าไปละร้านเขา
ไอ้เหี้ยแดกจังที่ลงตีบ้างแล้ว
ขนาดไปเตียงข้างไม่แดกเลย
กินได้ป่ะปลาไม่ได้
ไม่ช้อนเหรอ มันหลุดแล้วมันจะเสียดายนะไอ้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 อ้วน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเต็มปากยกไปเลย
ยกดิ
ทำไรอ่ะ
กลัวปล่อยดิ้นอยู่ครับ
ว้าวนี่นะจ๊ะนิน นินนิน
เย็ด เป็ด
โอ้ย เอ้ยงงเลย
ชีสก
วันนี้เดี๋ยวช็อกเกอร์เอาให้ดี
นี่พี่ เอาหลุดเลย
ฮะ
อ้าว
ไปขึ้นน้ำอยู่นะ
ไอ้เหี้ยนึกมันเบาจัด รอตามไม่ถึง
แม่พย้ายหมองก็ดีด้วย
ลงมาลงมา เดี๋ยวลงมา
นึกว่ากระชังจะแห้งซะแล้วแซวอยู่อย่างนี้ ตัวแรกตัวแรกมาแล้วครับตอนเที่ยง
มาเรื่อยๆมันรถขายโอ่ง ไม่ได้ตัวไม่ต้องกลับบ้านนะวันนี้
สำราญนั่นไอ้เหี้ย
จะไปตีตรงไหนล่ะตรงนี้สิ
หลิว
เมื่อวานนี้ผมไปเอางาน
เนี่ยตีตรงเนี้ย
อะไรวะ
หลิวครับสปิวไปตก
อยู่ห้าฟุต
กลางกลางคลองพอไม่ต้องตีไกล
ร้านช้อปปี้โปรช็อปซื้อตัวนั้นมีนะหกแปดอ่ะ ร้านแพงนะคนเยอะที่ผายเมื่อวาน ซื้อคันละพันสองพัน
เอ้ยตีไม่ออกเหรอ
ลอกอีก
ตั้งสายครับ
เป็นตัวเว้ย ลอยหรือจม จมเฮีย
จม จมจะกระวิกลูก
ก็แต่ตัวสวยว่ะ
มาอีกแล้ว
ปลาส้ม
ไซส์ปลาส้ม
ตะเพียน มาเรื่อยๆเลย
มาบนเตียง
มาบนเตียง
เอาเท่าไหร่
อัพหน้ามน
พูดเยอะเฮงพูดเยอะช่องนี้พูดน้อยกันอยู่
ไง
เออ
หือยังไง
แห้วแล้วเว้ย
ยังไง
ไงว่ามา
เป็นไงครับได้ตัวหนึ่งแล้ว
ไข่แตก
ไข่แตก แต่เช้าอ่ะ
รอกี่ชั่วโมงแล้วนะไม่บอก
รอกี่ชั่วโมงแล้ว
เมียวว่าไง
ฮะ
เมียวว่าไงอย่างงี้
ปลื้มใจมาก นอนเนี่ยปาล์มนอนอยู่
ว่างเปล่าเหรอ
ปลาจม
เหมือนตะเพียน
ไม่เหมือนละใช่เลย
ตะเพียนก็เอานานตกได้ตัวแดกแม่ให้หมดเชีย
อย่างนี้ตะเพียนวะ
รู้เป็นตะเพียนทุกไม่วัดเลยนะ
วันนี้กินแบบตะเพียนก็มีนะ
แต่วิ่งไม่ไม่ลอยน้ำ
แต่มันกระแทกเว้ยเฮ้ยมันลอยตรงนี้เว้ยเฮ้ย
เพี้ยนไอ้เพี้ยนก็กระแทก ตัวใหญ่กระแทก
ตัวอ้วนหน่อยนะ
ไหนว่านิน
ไม่จะไซส์
ไซส์ปลาส้มหน่อยตัวนี้
เออเนี่ย
ไม่ได้ไซส์จิ๋ว
ใช่ยี่สิบตัวแล้วกำลังกินเลย
ปลาส้มกำลังดีนะ
ใช่
เฮ้ยอะไรวะ
กลับแล้วพี่หนุ่ม
สลด
สลดยอม
ไม่เอาเลยปลาใหญ่ ดึงดึงลอกไปคันขยับเลยอะ
ตัวนี้ตัวนี้ปลาจมเว้ย
อ๋อถ้าขาไม่ชนนี่ไม่เอาใช่ไหม
ใช่เข่าชนคันมือขยับ
ไป
เพี้ยนไปกันครับ
นี่จะปลาจมว่ะ
ที่พอเริ่มเริ่มเย็นมันตัวเล็กลงวะ
ตะเพียนก็กิน ปลานิลไม่กินก็เอาตะเพียนไปทอด
กินเรื่อยๆมาลองดูมาลองดู
ที่ไหน
ที่ไหนเนี่ยอ้วนที่เนี่ย
บึงนายพล
บึงนายพล
เชือกขวาง
เชือกขวาง
คืออะไรครับพี่ครับ
อ๋อนินเว้ยเฮ้ย
ที่สองผ่านไป
นี่ เมื่อกี้มันกำลังกินของเรา
เราขอเป็นกำลังใจให้นะ
เป็นกำลังเป็นกำลังใจให้ทุกคนไง
ใช่
กูมองไม่เห็น
ปลานิลบึงนายพล กำลังกินเลยนะปลาช่วงนี้กินจัดมากเลยรีบมาเลยนะ
ที่ไหนเนี่ยที่ไหน
บึงนายพล
บึงนายพลอ่ะรีบมาเลยปลากินจัดจุกรู
ไอ้สี่ห้านิ้วเนี่ย แม่งเรียกแขกเลยนะดู
อยู่แต่ยังคาอยู่แต่มันยังไม่ไปไง เห็นป่ะจับสายดูดิมันดึกดึกอยู่อะ จนข้ามมาฝั่งนี้แล้วเว้ยเฮ้ย ใช่ไหมล่ะ ไปไปนู่นล่ะ
ก่อตามนวัดเลย
ฮะ ทำไมไปนู่นล่ะ มันดึงแบบ
โอ้
โห อยู่ด้วยเหี้ยอยู่ด้วยเอออยู่ด้วยเออ
อะไร
เฮ้ย
นิน
เว้ย
ว้า
ตักไว้ตักไว้
สวิงสวิง
ตักไว้หน่อย
ไอ้ไอ้วัดเหมือนคนนี้เลย
ดูไอ้แม่งกินโคตรระแวงมากเลย
เฮงออกมาขวาเดี๋ยวเข้าปลา
มันกินหย่อนไง
เฮ้ยตัวโตเลย ไอ้เหี้ยแม่งกินแบบ
หมาปลามทำงานแล้ว
เนี่ยถ้าเกิด ถ้าเกิดวัดที่แรกเลยมันไม่ได้ตัว
ไปคุย
เอาอะไรอ่ะ
พูดสิ
พูดไปแล้วเนี่ย
โอ้ยเฮง
แค่นี้แหละพอแล้ว
ไปดิ
ไหนยังไงของมึงมาดิมาดิ ยังไงยังไงมึงยกปลาขึ้น
ไม่รับแต้ม
มึงยก
เกี่ยวมาครับ
ยกปลาขึ้น
เกี่ยวก็เอา
สภาพมีกี่ตัวแล้ววันเนี้ย
สองตัว
สองตัวแล้ว
ครับ
เหยื่อดีจัดอะแดกยันท้องอะ เอาไม่ได้นั่น
มันรอไม่ได้อะนะ
ปลาจมหรือปลาลอย
ปลาลอยเว้ย
ปลาลอยเอ้ยปลาลอยด้วย
แม่เขาตีไปด้วยนะเขารู้อยู่
โมเมนต์
ปลากินไม่หวัดรอไม่ได้ว่ะ
มัวให้ผมรอผมไม่ได้ตัวสักที
อุ้ยบานแล้วเว้ย
เขาทันเราแล้วอ่ะ
กูบอกว่ามันกินตั้งแต่บัตเตอร์แล้ว
ผมบอกว่าเป็น
เออว่าวดิ
เอาตัวหนึ่งเอาอีกคันหนึ่งตัวหนึ่ง
ผมพูดกินแล้วกินแล้วทั้งคุณ
ว่าแล้วเป็นเลย
โอ้โหวัดสองอยู่สองเลย
จังไดวะ
อันอันนี้อันนี้ไม่ใช่
อันนี้ไม่ใช่ อันนี้อันนี้ปลาจม
อันนี้พี่สายไปสายมา
ประโฟมประโฟม
เฮ้ยไอ้เหี้ยนึกว่าหลุดอีหยังวะ
เบิร์ดสองเบิร์ดสอง
เอา
ทีละสองมาทีละสองอ่ะอ้วนบอกงั้น
อ้วนว่าไง
เขาก็ชังสิ
มาทีละสอง
ทีละสอง
มาทีละสองอ่ะ จัดไป
พูดเลยไม่ค่อย
เอาไม่ได้นั่น
มันรอไม่ได้อะนะ
ปลาจมหรือปลาลอย
ปลาลอยเว้ย
ปลาลอยเอ้ยปลาลอยด้วย
แม่เขาตีไปด้วยนะเขารู้อยู่
โมเมนต์
ปลากินไม่หวัดรอไม่ได้ว่ะ
มัวให้ผมรอผมไม่ได้ตัวสักที เขาทันเราแล้วอ่ะ
กูบอกว่ามันกินตั้งแต่บัตเตอร์แล้ว
ผมบอกว่าเป็น
เออว่าวดิ
เอาตัวหนึ่งเอาอีกคันหนึ่งตัวหนึ่ง
โอ้โหวัดสองอยู่สองเลย
จังไดวะ
อันนี้ไม่ใช่
อันนี้ไม่ใช่ อันนี้อันนี้ปลาจม
อันนี้พี่สายไปสายมา
ก็ฟ้าจะเปลี่ยนสี ไป
เฮ้ยไอ้เหี้ยนึกว่าหลุด
จากหยดน้
อีหยังวะ
ำเป็นฝน
เอา
ทีละสองมาทีละสองอ่ะอ้วนบอกงั้น
อ้วนว่าไง
คือ
มาทีละสอง
ฤดูกาล
มาทีละสองอ่ะ
โลกนี้
จัดไป
ยังคงหมุน
อะไรติดคอนักหนาแล้ว ฮะ
ไม่มีอะไรที่มันจะยืนยาวเท่าความผันเปลี่ยน
ตะเพียนป่าดงหญ้ามาเลย
เราอาจเรียนรู้คุณค่าไอแดด เมื่อฝนมา
วันอ่ะใครตกเรียน
จะยิ้มรับมันวันที่ใจอ่อนแอ แม้ทุกเรื่องราวมันยังคงโหดร้ายสุขทุกที่
ปลาจมหรือลอยอ้วน
พบผ่าน มันคือชีวิต
มึงเมาหรือกูเมาเนี่ย เอาปลาลอย
แม้ทั้ง
โอ้ปลาลอยไงหมุนไม่ทันด้วยไอ้เก้
แม้ว่าน้ำตายังไม่แห้งเหือดไปก็ไว้ทุกความมองมน ไม่ว่าจะ ร้ายดี ชีวิตยังคงสวยงาม
น่ะขึ้นแล้วเลยน่ะโอ้ ใจเย็นเวอร์ โอ้ไม่อยู่เฮีย
ใจ อาจจะยังมืดมิด แต่คงไม่นานที่ความรักจะกลับหวนมา อีกครั้งหนึ่ง โอ้ถึงแม้ว่าท้องฟ้าคำนี้ไม่มีหมู่ดาว
ยกเลยอ้วน
ระบายประกายความฝันของเรา
ไม่มีใครช้อนให้มึงเลยอ่ะ ศัตรูหมดเลยอ่ะ
บนฟ้าให้เป็นแส
อ้วนมึงยกดิมึงลากทำไมอ่ะ
งพราว และจะยิ้มรับมันวันที่ใจอ่อนแอ
เย็ดเก้
แม้ทุกเรื่องราวมันยังคงโหดร้ายสุขทุกที่เราพบผ่าน
ยังไง ไปที่กันเวอร์ติ
มันคือชีวิตของเรา
ยังไงยังไงคันอะไร
แม้ทั้งหัวใจ
คันไว้ที่กันห
มันยังคงทรมานแม้ว่าน้ำตายังไม่แห้งเหือดไปก่อนไว้ทุกความมองมน
ัวเชื้ออะไรหัวเชื้อ แม่งสุดยอดกูอิจฉาตีว่ะ
ไม่ว่าจะร้ายดี ชีวิตยังคงสวยงาม
ว่า
คงโหดร้ายสุขทุกที่เราพบผ่าน
ตัดเลย
มันคือชีวิตของเรา
เออ กูเคสหมดให้เหี้ยทั้งซ้ายทั้งขวาเลยเนี่ย
แม้ทั้งหัวใจมันยังคงทรมานแม้ว่าน้ำตายัง่ไม่แห้งเหือดไปก่อนไว้ทุกความมองมน
ก็วันนี้ อาพี่กับน้อง ลากันไปก่อนเลยเนี่ยพาที่เห็นเนี่ย สวย
ไม่ว่าจะ
ติดประชังนี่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 
ร้ายดี ชีวิตยังคงสวยงา
ชังเลยเนี่ย บึงนายพล อ่าถ้าเข้าทางวัดภูใจก็วัดภูใจยี่สิบแปด เข้าทางประชาร่วมใจก็ประชาร่วมใจสี่สาม ติดต่อกันได้ให้ได้สี่หมายเลย
ไม่ได้ยังไม่ได้พักเลยดิ
อ่านับเบอร์นับเบอร์มา
ได้ดิได้ดิ
นี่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 อะไรนะตรงตรงตรงตามอ่านี่ตรงตามอ่าเจอคนนี้
แม้ ว่าน้ำตา ไม่แห้งไหลไป แม้เส้นทางไกลห่างเพียงไหน
เออ
ไม่ว่าจะร้ายดี
ลาไปก่อนเลยครับ บ๊ายบาย
ชีวิตยังคงสวยงา
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพี่น้องตกปลาด้วยบ๊ายบาย หกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดกุมภาพันธ์เดี๋ยวเจอกัน อ่างเก็บน้ำห้วยกระพ้อย
โอ้กิโลกิโล
บ๊ายบาย ปลาเก็บ
วันที่อะไรนะ
เบิ้มเข้าไปดูด้วยนะ